กราบสวัสดีทุกคนอย่างเป็นทางการกันด้วยเลยนะครับผม วันนี้พวกผมนนท์ riper gamer ฮะ ไม่เปิดคลิปแบบนี้มา เป็นเดือนแล้วมั้งก็วันนี้โอ้ยเอ้ยผมจะมาเล่นมามาพามาดูแบบ อะไรนะ Tapping Simulator นะฮะปิ้งสตุกเหมือนกัน ก็แบบนี้นะเป็นแบบที่เอ่อเขาบอกว่าให้ให้เราเนี่ยกดเนี่ยกดกด tab ข้างล่างเนี่ยไอตัวรูปนิ้วข้างล่างเนี่ย แล้วมันก็จะเป็น แต้มให้เรานะครับนิ้วข้างล่างเนี่ยเดี๋ยวผมจะหาอะไรมาชี้ให้เนาะโอเคปะ แล้ว ผมจะมาแนะนำระบบก่อนเลยก็คือเอ่อเข้ามาเนี่ยเข้ามาเราจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมทุกคน ก็คือวิธีวิธีการเล่นก็คือกด กดตรงข้างล่างอะตรงตรงรูปนิ้วอะใช่ไหม แค่นั้นแหละแล้ว สักพักนึง รอน่าจะครึ่งชั่วโมงก็ เราจะสามารถกดคูณสองแท็บได้นะฮะก็ไอ ไม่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  นี่ผมเล่นมาหกชั่วโมงนะ ผมอัดเป็นสองเทปอะคลิปนะ <laughs> ผมอัดเป็นสองเทปอะมันเสีย ไฟล์มันเสีย โอ บี เอส แม่ง ก็ <laughs> คือกดตัวนี้มันก็จะได้แท็บคูณสองใช่ไหมฮะอันนี้ก็จะได้เป็น เพชรคูณสองนะครับ อันนี้เป็นโทเค็นเอ่อ ผมจะมาอธิบายก่อนเลยว่า เพชรอ่ะจะได้จากการ rebirth นะครับ rebirth ขึ้นมาปั๊บ ไม่ได้ให้เรากด rebirth นะฮะโอเค นี่ฮะแล้วเราก็จะเห็นสังเกตเห็นว่าเพชรเราเพิ่มขึ้นนะฮะที่ผมได้เยอะเพราะว่าผมนั่งเล่นมาตั้งแต่ เที่ยงคืนยันตีห้า <laughs> คือคือคือผมเล่นผมเล่นแค่ครึ่งชั่วโมงนะคลิปนั้นอะคลิปนั้นผมเล่นครึ่งชั่วโมงผมสามารถ rebirth ได้ เท่าไหร่อะ ประมาณสิบทีอะสิบทีอะตัวทีอะ พอๆกับ gem ผมเลยตอนนี้ นะครับผม ก็ผมจะมาบอกวิธีการได้ gem เอ้ยบอกไปแล้วนี่วิธีการได้ gem ก็คือเอ่อ rebirth นะครับแล้วก็ไออะไรนะวิธีการได้โทเค็นก็คือการ super rebirth นะครับอยู่ตรงนี้นะจ๊ะ สิบนะจ๊ะได้สิบหก สิบหก คิว เอ มันก็จะได้ gem ไอ้ได้โทเค็นมาหนึ่งโทเค็นนะซึ่งผมเอ่อ super rebirth ไปแล้ว super rebirth rebirth กับผีดิ super rebirth ไปแล้วหนึ่งรอบนะฮะก็ มาที่ store เลยดีกว่า store เนี่ยมันจะเป็นของพวกเทพภูนะฮะซึ่งเกมนี้ไม่จำเป็นต้องเติมครับผมแนะนำเล่นสิบนาทีสิบนาทีคือเทพได้แล้ว อันนี้เป็น rebirth นะครับก็คือเราสามารถกดตรงไอ้นี้ได้นะครับซ้ายกลางนะครับ แล้วอันนี้เป็น gem shop gem shop ก็คือได้ gem ก็ได้จากการ rebirth แล้วก็ อันนี้เป็น super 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 เออ อันนี้ใช้อันนี้ใช้ตัวตัวโทเค็นนะฮะการอัพ Pizza Party เอ๊ะผมยังไม่ได้อัพโอ้โหพันหนึ่งแล้วก็ตรงนี้ตรงนี้จะเป็นเกียร์นะครับซึ่งอันนี้ผมไม่แน่ใจเพราะว่าผมหานานแล้วหาไม่เจอ สัตว์เลี้ยงนะครับสัตว์เลี้ยงสัตว์เลี้ยงหนึ่งร้อย tab นะครับได้นี่ไอ้หนึ่งพัน tab นะครับหนึ่งพัน tab จะได้นี่เลยแล้วก็เปิดทีเดียวสามฟองเนี่ยเปิดไข่ทีเดียวสามฟองเนี่ยได้ แบบไม่ต้องเติม Robux นะครับ ก็คือคือเปิดเปิดสามฟองฟรี นะจ๊ะแล้วเรามาดูสัตว์เลี้ยงกันดีกว่า คือตอนเนี้ย ตอนนี้ผมได้ผมได้ตัวนี้มา แต่ละระดับเนี่ยมันก็จะมีระดับปกติเว้ยทุกคน อ๋อระดับปกติก็คือเนี่ยระดับปกติอย่างนี้เลย มันคือมันคือปกติอะระดับที่สองคือ shiny ครับผม ระดับที่สามจะเป็น sparkling spark sparkling sparkling เออ sparkling แล้วระดับที่สี่จะเป็น godly ครับ godly จะไปเป็น mythic นะครับ mythic mythic แล้วก็ไปเป็นอะไรไม่รู้ ผมไม่ถึง มี trick ทุกคน มี trick วันนี้มี trick มาบอก คือเราเรามากดตรงเราก็สุ่มไปเรื่อยๆสุ่มไปสุ่มมาเพื่อ เรา rebirth เราเก็บเพชรเก็บอะไรใช่ไหม แล้วเรา tap ให้ได้ยี่สิบล้านครับ ยี่สิบล้านยี่สิบล้านแป๊บเดียวแหละเพราะมันมีคูณสองตรงนี้ใช่ปะ ยี่สิบล้านแป๊บเดียวครับ แล้วเราลงมานี่ฮะนี่ฮะเห็นไหมครับ ทางข้างหลัง super rebirth นะฮะเอ้ยข้างหลังข้างหลัง store นะฮะ มันจะมีรูตรงนี้อยู่เห็นไหมทุกคน เห็นไหม นี่ ตรงนี้นะฮะ ที่ผมบอกยี่สิบล้านคืออะไรรู้ไหม ตรงนี้ครับ ไม่ใช่ยี่สิบด้วยสอง สองล้านทุกคนแค่สองล้าน นี่มากดตรงนี้เดี๋ยวผมให้ดูนะว่ามันคูณเยอะแค่ไหนผมกดนะเอาลืม กดไปที นี่นะ ดูนะ ฟรีนะผมไม่ได้เติมนะแล้วมีเสียงฟิวด้วย ดูสัตว์เลี้ยงครับนี่ นี่ คิว เอ คิว เอ นะ นี่ยี่สิบ ไออันนี้อีกสิบหนึ่งจุดหก คิว เอ โคตรเยอะแล้วแถบทีเดียวคือขึ้นไปอัพผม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 ลงมาเจอตัวเนี้ย ลงมาเจอตัวเนี้ยลงมาเจอโดยบังเอิญ ก็คือ เอ่อ ลงมาเจอเสร็จว่า ผมกดทีแรกผมสะดุ้งเลย ลั่นบ้านเลยแม่งเกือบตื่น แล้วผมก็เอามา rebirth rebirth มาอัพเนี่ยฮะ เราจะมาดูกัน rebirth ดีกว่าคือ auto click เนี่ย auto click อันนี้ต้องต้องเติมนะฮะ ต้องเติมต้องเติมซึ่งเราจะสามารถ มีมี auto click อัตโนมัติก็คือเราจะต้องใช้เพชรประมาณ เท่าไหร่นะ auto tap เนี่ยฮะ ห้า บี ครับผม ห้า billion นะห้า billion คือ ห้าพันล้านนะจ๊ะ ห้า billion แล้วเก็บเพชรมาแล้วก็มาซื้อ auto click ก็ซื้อมันไม่ใช่ auto click มันเป็น auto tap เป็นของฟรีแล้วเราก็มาซื้อนี่ฮะ jump power ก็คือ jump power คือความแรงของการกระโดดแล้วก็มันจะมีของ อยู่ไหนวะ อยู่ที่ jump potion นะครับ jump potion จะเป็นตัวนี้ตัวนี้มุมไออันซ้ายสุดนะครับเออมันจะทำให้เราสามารถกระโดดได้เพิ่มขึ้นนะครับก็คือวิธีการวิธีการขึ้นเกาะก็คือต้องกระโดดใช่ไหมเราก็ไปซื้อ potion เนี่ยมาเพื่อเอาการกระโดดครับซึ่งตอนนี้ผมซื้อมาหมดแล้วมันจะได้หนึ่งร้อยครั้งนะจ๊ะยาวๆเลย <laughs> เป็นคนจริงๆนี่ผมหัวเลยหากระโดดร้อยครั้งหมุนอย่างนี้ด้วยนะ ยาวไปอ่ะ เครื่องบิน ไม่บอก อ่าไม่บอกว่าคนนึกว่าบินนะทุกคนปั๊บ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 หมด ขึ้นมาสูงอะทุกคน นี่นี่กดกระโดดอย่างเดียวนะเฮ้ยไม่ไม่ไม่วับวับ ใช้ใช้โทรศัพท์ค้างปุ่มวับกลับบ้านใช้ เอ่อใช้ อยู่ไหนวะ หาไม่เจอ อ๋อนี่ไงห้าสิบล้านครับผมห้าสิบล้าน gem นะฮะ ห้าสิบล้าน gem แค่นั้นจริงโอ้ อันนี้ rebirth โอเมก้าแล้วอะฮัลโหล ผู้ชายนี่เองอะ โอ้โหแต่ละคน ต้องรักแบบนี้กันขนาดไหน แล้วก็ตัว Mega Trap นะครับ Mega Trap มันจะปล่อยอ๋อเสียงดัง มันจะปล่อยตัวเอ่อ trap คูณมาให้เรานะ โดยที่ผมอัพเต็มแล้วมาเกิดประมาณสี่วิอ่ะ <laughs> สี่วิอ่ะ โอ้สิบสาม มันวิ่งเร็วไปอ่ะ วิ่งเร็วไปทุกคนว้าเรียบร้อย โอเค นี่ไม่มีอะไรมากครับวันนี้จะมาบอกแค่นี้ครับผมแล้วก็ ที่ผมแนะนำไปเนี่ยบอกเลยว่าสนุกแน่นอน ก็ วิธีการขึ้นเกาะนะครับวิธีการขึ้นเกาะจะมีตัวตัวช่วยมาให้เราจะมีตัวช่วยมาให้เรานะครับซึ่งตรงนี้ นั่นแหละว่าจะเป็นแท่นกระโดดทุกคนช่วยช่วยเรากระโดด ซึ่งผม ไปอัพ jump power มามันก็จะ นั่นแหละแรงนี้แหละครับ มันจะโดดแบบโดดแรงกระริบอะไรทุกคน นี่ อยากจะโม้ผมมีสิบสาม trillion ใช่ไหม เอ่อ สิบสาม trillion เนี่ยจะมา นี่ดีกว่าอัพนี่ จะช่วยให้เราสามารถสุ่มสัตว์เลี้ยงได้ดีขึ้นครับ มันมันไม่ใช่เพิ่มเปอร์เซ็นต์นะทุกคนคือปกตินะสัตว์เลี้ยงเนี่ย เนี่ยสุ่มอย่างเงี้ย เปอร์เซ็นต์มันเท่าเดิมนะครับแต่ นี่ครับเห็นไหม เขาได้ตามไหม มันจะได้พวก shiny ด้วยครับคือปกติอะถ้าถ้าไม่ได้อัพตัวนั้นอะ shiny ไม่มีโอกาสได้เลยครับผม เข้าใจใช่ไหมคือ shiny ไม่มีโอกาสได้เลยเว้ย แล้วก็เกมนี้การขึ้นเกาะไม่ได้ง่ายเหมือนเกมอื่นฮะ เกมนี้การขึ้นเกาะนะครับการจะ warp ขึ้นเกาะเนี่ยก็คือเราต้องเก็บกุญแจฮะแต่ผมกระโดดไปหากุญแจให้ดู เดี๋ยววะ นี่ กุญแจมันจะอยู่ตรงนี้ทุกคน นี่ เห็นไหม พอเราเก็บกุญแจได้ปุ๊บเราก็จะสามารถ teleport มาได้ครับ เราจะ เออ เต็มที่เลย เหยียบแท่นกระโดดแล้วแม่งขึ้นมาเนี่ยนี่ฮะพอเราไปเก็บกุญแจมาใช่ไหมเราจะสามารถนี่ฮะ warp เข้าไปได้ปุ๊บเห็นไหม โธ่ แค่นี้เอง เนี่ย ระหว่างระหว่างเก็บหนึ่งล้านอะเก็บหนึ่งล้านอันเนี้ยที่ได้ stack แค่เดียวอะผมเปิดให้ดูระหว่างเก็บหนึ่งล้านนะทุกคนเก็บหนึ่งล้านมาอันเนี้ย กับเก็บสองล้านไปอันนู้นอะเดี๋ยวผมเปิด stat อาย ผมเปิด stat ให้ดู ดูนะผมสุ่มมา โอ้ได้ <laughs> ได้ตัวแรกเลย นี่ทุกคน ดูเทียบความแตกต่างอันนี้แปดพันนี่ได้หกคิวเลียนเอ้ยหนึ่งจุดหกคิวเลียน เค เกินไปปะเกินไปปะเกินไปปะก็ถ้าถ้ามาดูนี้นะครับก็ รีบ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 มาสุ่มนะครับตรงนี้ รีบมาสุ่มนะจ๊ะ คือตู้อื่นอะตู้อื่นไม่ดีเลยมีมีตู้เนี้ยตู้ดีอยู่น่าจะตู้เดียวแหละ ใช่เพราะว่าผมลองไปเปิดตู้อื่นละ อืมก็กระจอกง่อยมากเลย ใช่ตู้อื่นแม่งกระจอกง่อยมากเฮ้ยเราจะไม่ตกเรามาเราเราจะไม่ตก เอออ่า ขอโทษนะครับสำหรับคลิปนี้ที่ไม่ได้เริ่มต้นตั้งแต่แรกนะครับคือปกติผมอัด Roblox ผมจะเริ่มต้นตั้งแต่แรกใช่ปะแต่คือผมอัดแล้วเสียนะครับไฟล์มันเสีย ใช่ โอ เอ็กซ์ กับ โอ บี เอส มีปัญหาไม่อยากเก็บไปใช่ ซึ่งตอนนี้ก็ หาเงินเก็บซื้อคอมใหม่อยู่ นะจ๊ะช่วยช่วยกันได้นะครับ ละบาทสองบาทก็ยังดี <laughs> ไม่ไหวแล้ว โอเคก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบไปเพียงเท่านี้น่าจะ น่าจะอัดนานแล้วเนาะ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมครับสวัสดีครับโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับถ้าคลิปไหนนะแล้วก็มาแย่งมิลแรกกันได้นะ ใครใครใครแย่งได้ก่อนผมนี่ ถือว่าแบบ จริงแจ๋วเลยทีเดียวเชียวบ๊ายบายครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.